โอ้โดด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  ปลาสร้อยครับหนึ่งโต ปลาหมานชวินในการเปิดคลิปครับ สวัสดีนะครับชวินยอง Channel นะครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ชวินยองเนาะ ชวินมายกยออีกครั้งหนึ่งนะครับ ชวินยกได้ประมาณสักชั่วโมงปลายแล้วเนาะมันก็เข้าอยู่นะครับ แต่มันเข้าห่างหน่อยท่านผู้ชม ซาวสามสิบครั้งเข้าให้โตไว้ครับแล้วก็เป็นปลาตัวน้อยตัว ชวินก็เลยแบบเปิดแบบเปิดถ่ายคลิปนะครับ แต่ชวินก็ได้ปลาอยู่นะครับ นี่นะครับเนาะมันจะเข้าห่างนะครับ ลุ่นไปลุ่นไปพร้อมกับชวินนะครับ วันนี้ชวินจะมานก่อนนะครับ ชวินบันทึกคลิปวันนี้วันที่สิบแปด สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ สิบโมงปลายนะตอนนี้ เจ็ดศอกสองเส้นเหมือนเดิมนะครับ ชวินได้ปลาในก่อนหน้านี้โตกันนะครับเดี๋ยวชวินจะให้ดูนะครับ ค่อยๆมาครับ นี่นะครับ ได้ปลาในโตงละ กึ่งโลปลาย นี่นะครับปลาที่ชวินได้เนาะ นี่นะครับชั่วโมงปลายได้ประมาณตัวเอียครับ มันไม่ค่อยลองสักตัวใดท่านผู้ชม เพราะว่ามืดฝนมากนะครับตอนเจ้าเนาะ ปลามันหูฝนนะครับ ชวินอยู่ไม้เดิมของชวินนะครับ อำเภอแม่สายนะครับไม้น้ำโป่งเนาะ มันก็แห้งไปอยู่นะครับแต่แห้งลงไปเยอะเนาะ นี่นะครับเดี๋ยวเราลุ้นไปพร้อมกับชวินนะครับ ลองเปิดคลิปพอเนาะว่า ปลาจะเข่ากันนะครับ ไหนๆก็มาแล้วเนาะ คลิปสั้นๆยาวๆก็บ่ว่ากันนะครับ ยกยอหาอยู่หากินนะครับท่านผู้ชม เป็นกำลังใจให้ชวินยองในการกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปชวินนะครับ ที่ยังตัดสินใจบ่ได้แต่เนาะที่จะกดติดตามชวินนะครับ ให้กำลังใจชวินได้นะครับ ขอบคุณนะครับ นี่ หนึ่งโตปลาสร้อยครับ แบบนี้ครับมันจะเข้ากันโตเนาะ ปลาสร้อยน้อย คว้าคว้าสกกำ นี่ก็ขี้เหยอะใบใหม่ คว้ามาแล้วมาแล้วโดนมาแล้วปลาขาวปก ตัวลงลง ปลาปกครับปีกแดงครับ ดู งามงาม ปลาปิงเก๋อ โดดเข้ามา ปลาสร้อย นี่ ถึงแน่มันจะตัวน้อย มันโดดอีกก็โมนอยู่เน้อ นี่ปลาปีกตัวหนึ่ง โดดออกไปแล้ว โดดเข้ามา สองโตสามโตครับ มาก็มาอยู่มาอยู่โตหนึ่ง ก็ยังดี ดีเหลือยกเสี่ยวเนาะ ยกเสี่ยวยกเสี่ยวนี่ปึงแบตโทรศัพท์ได้ครับ โดดเข้ามา นี่ ปลาสร้อย เออเออเออ ได้อยู่โตหนึ่ง ออกไปโตนึกว่ามันเข่า นี่ สร้อยนวลหนึ่งตัว มาก็มาอยู่ โตหนึ่ง ปลาปีก นึกว่ามา <laughs> สองโต เข้าแบบนิ่มนวลเหลือเกิน โดดขึ้นมานี่ โตหนึ่ง ขาปีกแดง ครึ้มฝนมาแล้วท่านผู้ชม ครึ้มฝนนี่ปลาจะบันหล่อง ถึงหล่องก็มีเหมือนเมินในเขาสักโต นู่นเนอะปลาหยังปลาปีกครับ ตัวหนึ่ง โอ้เข้ามาอยู่เข้ามาอยู่ ตัวหนึ่งขาวปก มาไหมหนึ่งตัว ขาป๊อกน้อย ช่วงนี้เล่นปลาน้อยนะครับ หนึ่งโตครับปลาสร้อยนวล หนึ่งโตครับปลาสร้อยนวล ตัวอิดเหลว คุณผู้ชมครับชวินมาถึงบ้านแล้วนะครับ สรุปผลงานของชวินคลิปนี้เนาะ วันนี้บ่ค่อยหมานสักเท่าใดนะครับชวินมาถึงบ้านเจ้าหน่อย ตอนนี้เวลาประมาณ สามโมงนะครับ ออกจากหมายมาสองโมงเนาะเพราะเพราะว่ามันบ่ได้นะครับ ชวินได้ปลาในโตหนึ่ง ช็อตปลาในเข้าชวินก็ก็บ่ได้ถ่ายสักกำนะครับ เพราะว่ามัน มันยกหลายครั้งแล้วเนาะชวินก็เลยบ่ได้เปิดคลิปนะครับ มีช็อตปลาเข่าให้ท่านผู้ชมได้ชมให้ สักเล็กสักน้อยนะครับ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ถ้าบ่มีปลาในตัวนี้ก็ จะเอาวาวครับรอบนี้ วันนี้คลิปนี้นะครับ ประมาณสักสองกิโล กับปลาขาวปลาน้อยนี่สักกิโลเนาะปลาในนี้น่าจะประมาณสัก ห้าขีดหกขีดเนาะประมาณนั้นนะครับ ก็พอหาอยู่หากินได้อยู่นะครับ พออยู่พอกินเนาะ มัน มีปัจจัยหลายอย่างนะครับ เพราะว่าน้ำมันแห้งลงเนาะ ถามเจ้าของโฮนาที่เป็นทำนาไก่หันเปิ้นก็ว่า ในการไฟฟ้าอาจจะลงเมื่อคืนนี้นะครับ ชวินก็อดไข่โฮเปิ้นได้เนาะ <laughs> หาอยู่หากินนะครับ นี่เนาะ ขอบคุณนะครับที่ท่านผู้ชมรับชมคลิปของชวินมาถึงตอนนี้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เช่นเคยนะครับ กดติดตามเลยนะครับสำหรับท่านไหนที่เข้ามาดูคลิปชวินใหม่เนาะ นี่นะครับ ผลงานชวินคลิปนี้ ขอบคุณนะครับ ท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ มีความสุขความเจริญเนาะ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ท่านไหนที่ยังบ่ผ่านกดเตือนนะครับ ขอให้สู้ๆนะครับ ท่านไหนที่ผ่านกดแล้วก็ขอให้คลิปปังๆนะครับ ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเนาะชวินเองก็สู้ๆต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ชวินยองนะครับ สวัสดีครับ